ใครที่อยากดูคลิป 24 ชั่วโมงในพูลวิลล่าหรูของนั่งเล่าเรื่องนะครับ สามารถดูได้ที่ช่อง Postman นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยครับ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรับชมรูปภาพที่แสนประหลาดของ Trevor Henderson กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็ฝากช่อง Postman ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูผมไป 24 ชั่วโมงในพูลวิลล่าหรูนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้หรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ มันจะพาทุกท่านไปยังช่อง Postman เป็นคลิปวิดีโอที่ผมไป 24 ชั่วโมงครับ ถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ โดยภาพนี้นะครับถ่ายได้ในวันที่ 20 เดือน 11 นะครับ ปี 2014 ภาพนี้นะครับโชว์ให้เราเห็นนะครับว่ามีหลุมขนาดใหญ่นะครับ และภายในหลุมเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีอะไรก้อนๆเป็นเหมือนก้อนเนื้อนะครับ และก็ดูเหมือนว่ามีอะไรงอกออกมา และพยายามไต่ขึ้นมาด้านบน ส่วนรอบๆหลุมนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านหลายหลังเลยครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีหิมะตกอย่างหนักด้วย Trevor Henderson ได้บอกเกี่ยวกับภาพอันนี้ไว้ว่า ถ้ามันใหญ่ขึ้นเมื่อไหร่ มันคือจุดจบของโลกทันที โดยที่ผมนะครับก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับภาพนี้มา จนได้ข้อมูลประมาณหนึ่งครับ โดยข้อมูลนะครับได้บอกเอาไว้ว่าไข่นี้นะครับ ตอนแรกไม่ได้มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ มีขนาดเล็กครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ขนาดและน้ำหนักของมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ ในภาพนี้ใช้เวลา 14 ปี ในการขยายและเพิ่มน้ำหนักของมัน จนพื้นดินไม่สามารถรับน้ำหนักมันไหว จนพื้นดินนะครับก็เลยถล่มลงไปอย่างที่เห็นในภาพ แล้วผมก็ได้ข้อมูลมานะครับว่าถ้าหากว่ามันใหญ่ขึ้นและมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าหากว่ามันลงไปถึงชั้นในของโลกหรือแกนโลกเมื่อไหร่ โลกอาจจะแตกก็เป็นได้ครับ โดยก็ยังมีทฤษฎีบางทฤษฎีออกมาบอกนะครับว่ามันอาจจะไม่มีน้ำหนักมากขนาดนั้น เพราะตอนนี้สิ่งที่น่ากังวลที่สุดครับ ไม่ใช่น้ำหนักและขนาดของมัน สิ่งที่น่ากังวลที่สุดนั่นก็คือ มันคือก้อนอะไรกันแน่ โดยบางคนนะครับก็ได้ตั้งทฤษฎีไปต่างๆ นานาว่ามันคือไข่ของตัวนู้นไข่ของตัวนี้ แต่ก็ยังมีคนหลายคนนะครับก็ยังเชื่อว่ามันคือไข่ หรือว่าเซลล์บางอย่างของมนุษย์ต่างดาวที่ทิ้งเอาไว้บนโลกมนุษย์ครับ โดย Trevor Henderson นะครับก็ได้ยังให้ข้อมูลเอาไว้อีกว่า ตอนแรกนะครับมันไม่ได้ลึกขนาดนี้ แต่ทุกๆปีนะครับมันจะค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆ และบ้านเมืองนะครับที่อยู่รอบๆของมัน ตอนนี้คนรอบข้างก็เริ่มอพยพหนีออกแล้ว และจนถึงตอนนี้การทดลองนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นี่คือข้อความที่ Trevor Henderson ได้ทิ้งเอาไว้อีกอันหนึ่งครับ โดยที่เขาก็เชื่อกันอีกว่ามันคือการทดลองของประเทศรัสเซียครับ แต่เกิดการทดลองผิดพลาดทำให้เกิดมวลสารหรือก้อนเนื้อขนาดใหญ่ดังภาพ และมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันคือการทดลองผิดพลาดของประเทศรัสเซีย นี่ก็คืออีกความเชื่อหนึ่งที่มีคนบอกเกี่ยวกับภาพนี้นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพนี้ ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูช่อง 24 ชั่วโมง อยากดูคลิป 24 ชั่วโมง ดูได้ที่ช่อง Postman ครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ